พูด สวัสดี FC ทั่วโลกนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวมาจัดไอ้ห้อย ไอ้ห้อยมึงฟังกูนะ มึงไปเล่นงานโคนัน มึงบอกสมเพชเวทนาโคนันใช่ไหม และมึงก็พูดว่าสงสารลูกเมียเขา มึงอย่าก้าวร้าวไปถึงลูกถึงเมียคนอื่น มึงเอาวางขามึงให้รอดก่อน ทุกวันนี้มึงก็อยู่ไม่น่าเชื่อถือและศรัทธาแล้ว นะ กูว่าคนที่จะร้องไห้คิวต่อไปคือมึงนะห้อยนะ มึงเนี่ยไม่ทำอะไรเลยวันๆเนี่ย สมเพชเวทนาตัวเองเถอะ อย่าไปห่วงโคนันเลย นะ เพราะโคนันเนี่ยมีพวกกูดูแลอยู่ ให้มึงไปสมเพชตัวเอง ดูแลตัวเอง ดูแลครอบครัว นะ อย่าสะเอะมายุ่งกับครอบครัวโคนันเขา เพราะครอบครัวโคนันเนี่ย มี FC มีคนที่รักเขา มากมาย บนโลกใบนี้ รวมทั้งกูด้วย และหิ่งห้อยทุกดวง ที่รักโคนัน แม้พูดสะใจหัวเราะสมเพช กูจะจำคำพูดของมึงไว้ วันนี้มึงหัวเราะเยาะโคนัน วันหน้า มึงจะเป็นหนักกว่าโคนันอีก มึงจำปากกูไว้นะ เวรกรรมมันไม่ไปไหน มึงหัวเราะเยาะคนอื่น คิวต่อไปเป็นมึงทีเนี้ย ดูซิว่า จะมีใครมาซับน้ำตามึงไหม โคนัน เขาไม่ได้ด้อยค่าอะไร เขาไม่ได้โดนยำหรือเขาไม่ได้ถูกรุมไม่ใช่หมดท่า เขามีท่าของเขา ต้องมาประกาศให้โลกรู้เลยว่าฉันฉลาด ฉันรู้ทันเล่ห์เหลี่ยมคนอื่น คนฉลาด เขาจะโง่ในสายตาคนอื่น เขาเรียกว่าคมในฝัก มึงเข้าใจคำนี้ไหม ห้อยต้องไปหัดเรียนรู้คำว่าคมในฝัก อย่าไปเรียนรู้แค่สมน้ำหน้าคนอื่น อย่าไปเรียนรู้แค่ เขาเรียกอะไรนะ หักหลังคนอื่น อย่าไปเรียนรู้แทงข้างหลังคนอื่น จงมาเรียนรู้คำว่า คนฉลาดเขาทำตัวยังไง อาจจะดูว่าโคนันเพลี่ยงพล้ำ แต่มึงดูในมุมรวมสิ มึงดูสิ มึงคิดดีๆ ถ้ามึงมีสติปัญญาพอ มึงต้องดูออกว่าเหตุการณ์ใน รายการยั่วโมโหเนี่ย บทสรุปแล้วใครคือผู้แพ้กันแน่ ใครคือผู้ที่คุมเกม ในมุมมองของกูนะ คนที่นิ่งที่สุดนั่นคือผู้ชนะ และคนที่ออกมาดิ้นทุรนทุรายนั่นคือผู้แพ้ นะจ๊ะ โอเค หลังจบรายการยั่วโมโหเนี่ย โคนันของกูอาจจะมีน้ำหูน้ำตาบ้าง นั่นคือเขาก็อัดอั้น เขาก็เสียใจ ที่เขาทำไมต้องโดนคนอื่นรุม แต่ไม่ได้แพ้ค่ะ เขาชนะใจคนทั้งประเทศที่เป็น FC ของเขา เขาชนะใจ คนที่รักเขา เขาชนะใจ ครอบครัวเขา และเขาก็ชนะใจตัวเอง ที่เขาเข้มแข็ง เขาไม่ได้แสดงอาการเกรี้ยวกราดหรือโต้ตอบอย่างบ้าคลั่ง เหมือนห้อยนะ <laughs> ห้อยจงมองโคนันเป็นตัวอย่าง อย่ามัวแต่คิดจะหักหลังคนนู้น เยาะเย้ยคนนี้ ห้อยอย่าลืมนะว่า คนดีอยู่ที่ไหนก็ดี ถึงแม้นยามวิกฤต ก็ยัง แสดงให้เห็นว่าเขาคือเพชรเม็ดงาม ไม่ได้ทุรนทุรายอะไรเลย เขาก็แค่ นั่งนิ่งๆ อาจจะมองว่าเถียงไม่ทัน เขาไม่ใช่ไม่เถียงไม่ทัน เขาไม่อยากเอาพิมเสนไปแลกกับเกลือ นะ เพราะเขาไม่จำเป็นต้องแลก ความจริง ไม่จำเป็นต้องพูดตรงนั้น เขาจะไปพูดที่ศาล โดยเฉพาะคลิปนั้น และก็เชื่อมั่นว่า โคนันนั้น มีดี ถ้าทำแล้วแพ้ใครจะทำ มองในมุมกลับสิ ใช่ไหมลูกทุกคนถ้า FC เข้ามาฟังแม่ คนเราเนี่ยถ้าทำอะไรแล้วมันแพ้ใครจะมาทำ เขาก็ต้องทำในสิ่งที่ว่ามันมองเห็นผลข้างหน้าแล้วว่ายังไงก็ชนะแน่ใครจะเอาคอไปเสี่ยงกับคุกตารางครับพี่น้องครับ ไม่ใช่เป็นห้อย ห้อยนี่กวนไปวันๆไม่มีสาระอะไรเลย ยิ่งอยู่นานยิ่งแบบไม่มีคุณภาพเลอะเทอะเละเทะ มีจุดยืนกับเขาบ้างไหมห้อย เป็นตัวอย่างให้ดีกับเด็กๆรุ่นหลังได้บ้างไหมห้อย ห้อยคือสัญลักษณ์แห่งความโลเล ห้อยคือสัญลักษณ์แห่งความเน่าเฟะ ห้อยคือสัญลักษณ์แห่งความละโมบโลภมาก ห้อยคือสัญลักษณ์แห่งความ ไม่มีศักดิ์ศรี เพราะขายอุดมการณ์ คนเราจะทำอะไรก็ได้ แต่อย่าให้มันน่าเกลียดจนเกินไป บางครั้งคนเรามันก็ที่ซิกแซกเพื่อที่จะมีรายได้ แต่สิ่งที่ห้อยทำนั้นมันน่าเกลียดมากมันชัดเกินไป นะ มันดูแล้วมันมีความรู้สึกว่า ตั้งใจ หักหลัง ถากถาง เยาะเย้ย ระวังกรรมนำสนองนะห้อยนะ สักวันหนึ่งห้อยจะร้องหนักกว่าคุณอัจฉริยะหรือโคนัน กูจะจับตาดูมึง นะจ๊ะ คนเรากว่าจะชนะมันก็ต้องแพ้ก่อน วันนี้ครูนันดูเพียงพ้ำ ใช่ แต่ เบื้องหลังความเพียงพล้ำนั้นคือชัยชนะ และคือความจริง ที่ไม่อาจจะมาพูดต่อหน้าสาธารณชนได้ ต้องไปเปิดที่ศาลเท่านั้น คลิปต่างๆที่เขาได้มา ถ้าเขาเปิดตรงนั้นคนที่ส่งคลิป ตาย เพราะต้องโดนเก็บแน่ ถ้าเราได้คลิปลับมา มันก็ต้องถามว่าคลิปนี้ใครเอามาให้เรา เราก็ต้องพูด แต่ถ้าเราไปพูดต่อหน้าศาล ศาลท่านก็ไม่พูดต่ออยู่แล้ว เพราะศาล จะอยู่เฉพาะคนที่ทำคดี หรือเจ้าทุกข์กับผู้ฟ้องร้อง และศาลก็จะไม่มีทางมาบอกว่า คลิปนี้ใครส่งมาเป็นไปไม่ได้ จึงต้อง ไปเปิดที่ศาลเท่านั้น ไม่ต้องมาบีบว่าให้เปิดตรงนี้ ถ้ามีจริงก็เปิดตรงนี้ นี่ไม่มีอยู่จริงมึงก็รอวันที่ศาลนัดก็แล้วกัน นะ รอวันที่ศาลนัดอย่ามาป่วนนะห้อยนะ กินให้อิ่มนอนให้หลับ หรือไปดูแลหว่างขาห้อยให้ดีก็แล้วกัน อย่าไปยุ่งกับครอบครัวโคนันเขา นะจ๊ะ เคลียร์นะคะ โคนันไม่ได้แพ้ คนที่แพ้คือห้อย อย่าเยอะ